วันนี้มาทำของเล่นกินได้กันค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาทำขนมกันเนาะล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะอุปกรณ์ก็จะมีน้ำเปล่า
ขนมอะไรไหนโชว์ถุงหน่อย
ทำองุ่นเองฝึกองุ่น เขาจะมีสองซอง มีสองซอง มีของสีเขียว มีเขียว ฟ้าม่วงนะคะ
สวยนะ
เขียวฟ้าม่วง
ค่ะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจาก ซองสีเขียวนะคะ ก็ผสมน้ำเปล่าเย็นนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยในช่องแรกนะ หลังจากนั้นก็เทซองสีม่วงลงไปในช่องใหญ่เลย ช่องใหญ่อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ ก็คือจะผสมน้ำแค่กับสีเขียวนะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้อันนี้เลย เอามาคนคนคนนะคะ ให้สีเขียวละลายหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ต้องให้มันละลายนะ แล้วก็หมุนเลย เขาจะมีแกนให้หมุน แต่แล้วก็ จุ่มน้ำเขียว แล้วก็เอามาจุ่มผงสีม่วงนะคะ หมุนหมุนหมุนค่อยๆ ให้พวงองุ่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ เขาก็จะเป็นกัมมี่ องุ่นเคียวโฮ จากญี่ปุ่นเลย นี่เราก็ต้องใช้เวลาในการปลูกองุ่นนิดนึงนะ หมุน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  เดี๋ยวเราจะได้เก็บผลผลิตของเรากันนะ สนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ องุ่นค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้ว รสมันก็จะเป็นแบบว่าหวานๆหอมๆกัมมี่นะคะ ก็เป็น จากญี่ปุ่นเนาะ มันก็แบบ สนุกดีอ่ะ อันเนี้ย นี่ทำไปกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอาผงสีฟ้ามาโรยๆได้เหมือนเป็นท็อปปิ้ง อร่อย